ก็หวังว่าแต้มบุญผมยังไม่หมดนะครับผมไอดีไก่เนมาไม่งั้นเนี่ยถ้าแต้มบุญหมดเนี่ยมันก็ความน่าเล่นมันก็ลดลงไปนะครับผมหลายคนก็เชียร์อยู่นะครับขอเก็บอันนี้ก่อนนะกันนะครับ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。振り抜いた。
เฮ้ยเข้าไปได้ไงวะน่ะ
打ち抜いた。
โอ้ย เปิดเข้าไปโคบายาชิควิดเออเอาตั้งเดวิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโล่ง ข้างหน้าโล่งแล้วก็ตูมลูกนี้เออ อืม พยายามลงไปนะหมดกำลังใจในการพยายามเล่นสายฟรีไปเรื่อยๆนะในเมื่อเราเปิดฟรีไม่ได้ มิโตมะมามิโตมะมาบางทีผมชอบเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง เอ้ย สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับขอมิโตมะหน่อย ขอมิโตมะหน่อยครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มาดู teaser กันหน่อยครับผมสำหรับ Showtime รอบนี้นะครับอิตาเลียนลีกการ์เดียนนะครับไปดูกันไมเมยองฮะ ดิมาโก้แล้วก็ดิโลเรนโซนะครับผมประตู Showtime ตัวแรกในเกมนี้นะครับไมเมยองแต่ก็ไม่มี skill พิเศษนะครับ เป็น Showtime ที่ติด booster มาด้วยนะครับผมนี่ อ่านี่ก็เป็นกิมมิคของเกมภาคใหม่นะครับก็จะเป็นการ์ดพิเศษติด booster นะ ตัวเก่าๆนี่ก็น่าจะได้รับความนิยมน้อยลงไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพวก Showtime Big Time ก็ตามนะครับผม ที่สำคัญตอนนี้เข้าสู่ซีรีส์ของเนย์มาร์ Miracle นะครับนี่เป็น อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์ในภาค สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะครับผมเอาว่ากันตามตรงเลยนะตัว Epic ก็ยังไม่ได้นะครับเปิดฟรีก็ยังไม่ได้นะครับแล้วก็ ตัว Showtime นี่ก็เพิ่งมาใช่ปะ ก็ต้องเก็บทองเพิ่งปลดล็อกซื้อเมสซี่ไปแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับก็มีแพ็คเมสซี่มาตุนไปแล้วหนึ่งทีมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ของเพื่อนด้วยนะครับผมแต่ตัวพิเศษอย่างไอที่ติด booster เนี่ยนอกจากเมสซี่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าแต้มบุญผมยังไม่หมดนะครับผมไอดีไก่เนี่ยมาไม่งั้นเนี่ยถ้าแต้มบุญหมดเนี่ยมันก็ ความน่าเล่นมันก็ลดลงไปนะครับผมหลายคนก็เชียร์อยู่นะ <laughs> ให้ปั้นต่อปั้นต่อนะถ้าเบื่อแล้วก็บอกกันได้นะครับสำหรับซีรีส์เนย์มาร์ Miracle นะหรือว่า ไอ ดี สายฟรีนะครับผมอ่ะนี่เป็นสาม Showtime ในแพ็คนี้นะครับแต่ว่าตัว Showtime เนี่ยเปิดฟรีไม่ได้นะครับผมคือต้องใช้ทองเปิดนะครับตอนนี้ผมมีอยู่แค่สามร้อยกว่าทองเท่านั้นเองนะครับผม ก็ต้องเก็บต่อไปแต่เปิดฟรีเนี่ยก็จะเป็นตัว Epic นะครับผมของมิดฟิลด์นะครับผมก็จะมีสามตัวเป็นตำนานใหม่หนึ่งตัวนะครับก็จะมีนี่ครับคาเรนซีดอฟนะครับเอสติบันคัมเปียโซแล้วก็เซเลเบโตนะครับผมสามตัวนี้นะถ้าเกิดผมได้สักตัวนึงนี้ผมก็ดีใจสุดๆเลยนะสำหรับ ไอ ดี ไก่เนมานะครับผมส่วนเปิดฟรีที่มีเพิ่มอีกอันหนึ่ง partner club นี้ผมยังไม่ได้เปิดใช่ไหมเดี๋ยวขอรับฟรีก่อนนะครับขอรับฟรีก่อนปึ๊บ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 นี่ ก่อนที่จะเปิดนะครับก่อนที่จะมาเปิดตัว Epic นะครับลุ้นแต้มบุญเนี่ยผมขออนุญาตนะครับต้องทำหน้าที่ก่อนก็คือเก็บทองครับผมไม่ว่าดวงจะดีดวงจะเลวดวงจะร้ายแค่ไหนนะครับหน้าที่ที่เราต้องทำต่อก็คือเก็บทองครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่มาวันนี้นะครับจะเป็น Challenge Event Unlimited นะครับส่วนอันอื่นอันนี้ผมเก็บแล้วอ๋อนี่ยังไม่ได้เก็บเหรอ อ้าววันนี้จะเล่น Challenge Event User Match Unlimited ตรงนี้สักทีหนึ่งนะฮะมันจะเล่นทีมแบบทีมหลักสักหน่อยนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเพิ่งมามันมีเวลามีเวลาเจ็ดวันนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับตัว J League Japanese Cup นะครับ J League โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้เก็บว่ะเอาเก็บอันนี้ก่อนกันขอเก็บอันนี้ก่อนนะกันนะครับปึ๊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 บไป โอเคมีตัวยืมมาครับแต่เราก็มีตัวหลักของเราอยู่แล้วนะฮะนี่การ์ดดราก้อนบอลเราแลกมาเพียบนะครับไปเลยดีกว่าครับไป
A few moments later.
強力なライバルが揃うこのコンペティション、初戦を迎えています。プライドをかけた戦いの始まりです。素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。
ไอ ดีที่เติมก็เปิดไม่ได้ตัวที่ต้องการ
このサポーターの後押しを受け、両チームこのゲームに挑みます。
ไอดีฟรีจะได้หรือเปล่า
この時間は横浜 F・マリノス対北海道コンサドーレ札幌、
หน้าที่ต่อก็คือต้องเก็บทองต่อนะครับ
こちらの一戦をお届けいたします。
วันก่อนก็ใช้ไอเทมเปิด skill ไปเกือบร้อยชิ้นอะ
コンディションです。今夜の現地は晴れ、過ごしやすい気候の中行われるゲームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。振り抜いた、
เฮ้ยเข้าไปได้ไงวะน่ะ
打ち抜いた、
โอ้ย
決まった。
ว้า เกินไปแล้ว โอ้โหติดไลซิ่ง
前半立ち上がり、早くも先制ゴールが決まりました。
いや、いきなりですよ。このゴールは大きないってんですよね。
ไป
しかも時間帯もいいですよね。
เราต้องเล่นด้วยความมั่นใจครับไป
はい。
これで流れもつかめるでしょうし、このまま勢いに乗っていきたいですよね。
โอ้ยเข้าเข้าบอลเข้าบอลสวยเข้าบอลสวย
裏を狙うマテウスへ。
ไปได้ก็ไปต่อบันซ้าย
シュート。
ซ้ำ
ま
インターセプトを狙う
ต่อต่อบุกต่อบุกต่อ
マテウスへ。
จ่ายผิดตัวแล้วน้องเอ๋ย
ディフェンス、これを読んでいた。
There will be one minute added time.
เพสุดท้ายเป็นของเรา แพทริกความไหมเพื่อน
マテウス。
ความหวังหมู่บ้านโคกลูกนี้ไม่ได้เตะมุมอีก
ここでファーストハーフ終了。
โอ้ย
引き続き
ไปโดนไวเกินลูกแรก
じゅうごふんかんのブレイクが入ります。
หลุดไหมล่ะ
横浜 F・マリノス対北海道コンサドーレ札幌。ではこの後の試合をお楽しみください。
โอ้โหมันแน่นไปหมดเลยเขารับสองขีดตลอด
後半、
โอ้ยกระแทกลมอีกโอ้ยวิ่งอ้อมอีกอือ
スペースへ抜けてくる。どうだこのシュート。柔らかいパス、エウベル、スペースに出す。
เน้นๆโอ้โหรับได้อีก
うん、これはオフサイド。つないで攻め込んでいきます。
เปิดโมงเกมมิ่งแพทริกควิดลูกนี้ยังเซฟอีก
抜けて中央へ、なんと止めた。しかしこれよく止め。
อย่ามานี้ เปิดเข้าไปโคบายาชิควิดเออเอาบ้างเด จากลูกเตะมุมก็เถอะอืม เซ่
この小林チーム最多通算にじゅうゴールをこの試合でマークしています。
เน้นๆไป ช่องนี้สวยๆ หนีหลบหลบหนีหลบหนีหลบหนีอืม
ここはディフェンスの対応なのではないでしょうか。
โอ้ย
はい、よく止めましたよね。ここで一旦リセットして落ち着きたいですよね。
อือ อือ
マリノスはコーナーキックにほんめ。
เราต้องเผด็จศึกให้ได้ภายใน เก้าสิบ นาทีครับ ขี้เกียจต่อเวลา จะแพ้ก็แพ้ไป
出口危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。山根、このボールをカットします。
สวยๆ
今のはいい攻撃でしたよね。試合も終盤ですからね。これを続けて、まあ、決定機につなげたいですよね。
ไปสวยๆวิ่งหนีวิ่งหนีเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโล่ง ข้างหน้าโล่งแล้วก็ตูมลูกนี้เออ
出るか。
อืม ตัวสำรองลงมา ใช้ความฟิตใช้ความสด
試合をひっくり返します。
แอนเดอร์สันโลเปส ตอนแรกเขายิงเราได้ หนึ่งศูนย์ นะครับตั้งแต่ต้นเกมแล้วเขากดรับสองขีดตั้งแต่ต้นเกมเลยตอนนี้
リードしている
いいカウンターでしたよね。
ผมจะรับสองขีดบ้างฮะ
前線は常に狙っていないと反応できないですよね。
<laughs> เอาเด้ เอาเด้
チーム全体で一気に攻撃にスイッチ入れて、見事なゴールでしたね。
มาเด้ มาเด้มาเลยมาเลย ไม่ได้เปิดหรอกครับไม่ได้เปิดหรอกครับไม่ได้ให้เตะมุมด้วยเออ
先ほど投入されたばかりですが、早くも監督の期待に応えました。
ของเราละของเราละ ใจเย็นๆโอ้ยช้าจะบอลยาวออกเปล่าไม่ออกอีก
いやー、この後半は大当たりでしたよね。監督の期待にしっかり応えてきましたよね。
ลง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  โอ้ยเขาจะเปิดมงแล้วจะเปิดมงแล้วใจเย็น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 ควิดไปเออ
さあ逆転しました。
เคลียร์ไปเออ
時間はもう残りわずか。
ย้อนมาก่อนเออแล้วก็จบเกม
いや、ここで。
主審時計を見ながら
ต้องแก้เผ็ดแก้เผ็ด
長いホイッスル。
เขายิงได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเขารับสองขีดตั้งแต่ต้นเกมแล้วบุกลำบากนะครับ
対いち。札幌プレッシャーのかかるゲームを見事制して突破を決めました。
โอ้ย สวยห้าสิบทองครับ ใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย
さて北澤さん、
เอ่อบางคนบอกนะครับบางคนเขาบอกว่า
本日のゲームいかがでしたか。
素晴らしい勝利でしたね。
ก่อนที่จะไปเปิดแพ็คเนี่ยให้เข้ามาเล่น matchday ก่อนนะจำกันได้หรือเปล่าให้เข้ามาเล่น matchday ก่อนแล้วก็ไปเปิดแพ็คนะครับดวงจะดีนะฮะ
勝って得点を決めるという選手にとっても監督にとっても最高の結果になったんじゃないですかね。
そうですね。
เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะดวงจะดีหรือเปล่านะครับเราเข้ามาเล่นอันนี้ไม่ใช่ matchday แต่เป็นเกมเป็นอีเวนต์เก็บทองเหมือนกันนะครับผม
さあ皆様、お別れの時間となります。本日の試合は北澤豪さんを解説。
ก็ เข้ามาเล่นแล้วหนึ่งแมตช์ใช่ไหมแล้วก็ออกไปเปิดนะครับดูซิว่าดวงจะดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราได้ทองมาแล้วด้วยนะครับผมนี่อีเวนต์เคลียร์โอเคห้าสิบทองนะครับผมด่านนี้ส่วนอีกสองด่านนะครับเก็บ item up skill นะครับใส่ skill เดี๋ยวผมเก็บแน่นอนแต่ว่าไปเก็บหลังไมค์นะครับไม่ได้มาอัดคลิปนะครับผมขอเก็บด่านแรกก่อนแล้วกันในคลิปนี้นะครับได้อีกห้าสิบทองนะครับก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบทองแล้วตอนนี้นะค่อยๆเก็บไปนะครับเดี๋ยวรอแพ็คที่โดนใจสำหรับตัว Showtime หรือว่าตัว Epic หรือตัว Big Time ที่ติด booster แพ็คใหม่ๆนะครับรออันที่โดนใจจริงๆนะครับแล้วก็สุ่มสักเก้าร้อยเหมือนเดิมนะครับดวงจะดีเหมือนกับ ที่ผมเคยเปิด ซาร่าได้กับดีอาร์สหรือเปล่าตัว Showtime ที่เปิดได้นะครับ นี่เป็น ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำอีกทีนึงนะครับเผื่อใครเข้ามาชมคลิปซีรีส์เนี่ยมาเป็นครั้งแรกนะครับผมก็เก็บมาตั้งแต่ PES สองพันยี่สิบเอ่อ eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับมาเมื่อกี้เราเข้าไปเล่นตัวอีเวนต์แล้วนะครับผมแล้วมาลองลุ้นกันนะครับว่าเมื่อเข้าไปเล่นอีเวนต์แล้วเนี่ยออกมาเปิดเนี่ยดวงจะดีหรือเปล่าไฟจะดับหรือเปล่าแต้มบนแต้มบุญผมหมดหรือยังแต้มบุญผมหมดหรือยังมาลุ้นกันนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับก็ขอเป็น คัมเบียโซนะหรือเซเรเบโตคัมเบียโซดีกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับคัมเบียโซมาแทนฟาบินโยนี่ฝันกลางวันหรือเปล่าครับเนี่ยโอกาสหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมใครจะดีใครจะแน่ จากการเปิดฟรีนะครับผม ไอ ดี ไก่เนมาไม่ได้ยนโฉมตัวฟรีมานานมากแล้วตั้งแต่ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมขอหน่อยนะครับแต้มบุญหมดหรือยังไปลุย ดับให้ผมหน่อยครับ สงสัยแต้มบุญจะหมดละมั้ง ภาคสองพันยี่สิบสี่นี่คือยัง ไฟไม่ดับเลยอ่ะเปิดฟรีไก่นี่มาคือไฟยังไม่ดับเลยครับทุกคน โอ้ย โอ้มันก็หมดความพยายามลงไปนะหมดกำลังใจในการพยายามเล่นสายฟรีไปเรื่อยๆนะในเมื่อเราเปิดฟรีไม่ได้ อันนี้นี่นี่นี่เหลือเปิดฟรีการ์ดเขียวยังไม่ได้เปิดนะครับขอเปิดฟรีการ์ดเขียวหน่อยอ่ะถ้าถามว่าอยากได้ใครก็คงเป็นใครดีอะมิโตมะมามิโตมะมาบางทีผมชอบเล่น สี่สามหนึ่งสอง เอ้ย สี่ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับขอมิโตมะหน่อย ขอมิโตมะหน่อยครับ อ่าตัวฟรีเก็บไว้เปิดวันนี้นะครับขอมิโตมะหน่อยนะครับ ไปพรีเมียร์ลีกครับผม ไปโอ้โหไม่สมหวังเลยไปซีรีอาร์อีกจะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ยนั่นไงเฮ้ยเบลาดี้ เบลาดี้บางบางคนบอกว่าเฮ้ยตัวพี่ตรงนี้เปิดแม่นจริงๆนะครับเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวานะครับผมเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับเปิดแม่นก็จริงแต่เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะเล่นฝั่งซ้ายไม่ได้ด้วยอาจจะต้องตั้งเป็นปีกซ้ายแล้วตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับตั้งถ้าจะเอาไว้เปิดหม่งนะครับ Lofted Pass แปดสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวบวก boost สองก็เป็นแปดสิบเก้าใช่ป่ะมี pinpoint นะครับก็ผมมีตัวที่เปิดแม่นกว่ากว่านี้นะฮะเดี๋ยวจะลองใช้ดูแล้วกันนะครับแต่ในทีมก็มีตัวที่เปิดแม่นกว่านี้นะครับอย่างพวกเปริซิสอะไรพวกนี้นะครับอ่ะโอเคอีกอีกอันนึงนะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ Partner Club นะฮะคาเซมิโร่ไหมถ้าอยากได้นะเอาคาเซมิโร่หรือเลวันดอฟสกี้มาก็ได้ครับหรือเดวิสก็ได้มาครับไปคาเซมิโร่ครับขอแมนยูมาอันนี้ไม่ได้ทำ full team นะ ไอ ดี ไก่นี่มาไม่ได้ทำ full team นะครับเน้นตัวหลักที่ต้องใช้จริงๆเน้นตัวแบบผสมผสานฟรีสไตล์เลยนะฮะ ไปไหนครับไม่ใช่บาเยิร์นแน่นอนอ้าวไปแมนยูครับขอคาเซมิโร่เนี่ยเหลือกากานาโชก็มีใช่ไหม ขอคาเซมิโร่หน่อยครับ คาเซมิโร่ยี่สิบเอ็ดแอนโทนีมาพี่หมุนพี่หมุน ที่หมุนมาอาจจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะ จะได้อัพหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้ยโอเค ไม่เป็นไร เก็บไว้ครับ ตอนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ ทองนะครับสำหรับแพ็คเอ่อ Showtime รอบนี้ก็คงต้องข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ คงไม่คิดสั้นเอาทองที่มีอันน้อยนิดมาเปิดแน่นอนนะฮะ สายฟรีเนี่ยกว่าจะเก็บได้ทีละ ห้าสิบ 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 นะครับ นี่ไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องลุ้นต่อไป เดี๋ยวผมเก็บทองให้ครบสักประมาณ เก้าร้อย ทองนะครับ ผมจะลุ้นสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแพ็คเจ๋งๆมาสักทีหนึ่งนะครับ เก็บให้ครบ เก้าร้อย ทองก่อนนะครับ เพราะว่าเมสซี่ก็ได้ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ไอ ดี ไก่เนมาใครยังเล่นอยู่หรือเปล่า หรือตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะ ตอนปั้น ไอ ดี ไก่เนมาแรกๆเนี่ยมีคนเล่นเยอะนะฮะ มีคนตั้มปั้นตามเยอะนะ แต่มีคนใจแตกเติมไปบ้างแล้ว หยุดหยุดเล่นไปบ้างแล้วก็มีนะครับ ใครยังเล่นอยู่คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ ใครเปิดฟรีได้เอ่อ Epic นะครับ คุยกันหน่อยนะครับ ว่าได้ตัวไหนยังไงนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to